ครับนะแล้วเรามาส่วนที่นะต้นใหญ่แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่กำลังจะเก็บเนาะพี่แดงเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ครับทีนี้เราเข้าเข้าเนื้อเรื่องเลยนะว่าพี่แดงเนี่ยใช้โสมแดงกับส่วนนี้แล้วได้ผลผลิตยังไงก่อนใช้และหลังใช้ครับพี่แดงสวัสดีครั้งเดียวสวัสดีครับพี่แดงเล่าให้ฟังนิดนึงครับนะที่เห็นนี่นะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
กำลังจะเก็บ
กำลังจะเก็บ
ครับ
คือได้หนึ่งเดือน
ได้หนึ่งเดือน
สรุปนะคะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าจากต่อยอดตรงโน้นมานะ
จาก ตรงนั้น ค่ะ
ก็คือพี่แดงเปิดเลยนะอ่าทะแลมทะแลมแทมดูนะฮะครับ
ค่ะ เปิดเลยค่ะ
นะอันนี้ฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับที่ใช้สมแดงสามครั้ง
ค่ะ ค่ะ
กล้องกล้องขยับมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับดูดูผิวหน่อย ที่เห็นเนี่ยก็คือมีฝรั่งทางนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฝรั่งทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะที่เราดูแปลงเล็กนะครับก็คือลูกนั้นนะก็ประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์นะถ้าเกิดโตมาแล้วอีกหนึ่งเดือนก็จะมาเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้ใกล้เก็บยังพี่แดง
ใกล้เลยค่ะ
ใกล้แล้วนะก็คือวันนี้ก็จะเก็บด้วย
ค่ะ อีกวันสองวันก็เก็บได้แล้ว
วันสองวันเก็บได้แล้วครับ
ค่ะ ให้ตูดเขาหลวมสักหน่อยไส้อ่อนสักหน่อยก็โอเค
ครับ ครับ
ความหวานจะเพิ่มขึ้น
อันนี้ผม ใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับเดี๋ยวมาถามพี่แดงนะว่าใช้แล้วประทับใจยังไงบ้างครับอ่ะพี่แดงเอ่อสำหรับพี่แดงใช้แล้วประทับใจยังไงบ้าง
ค่ะ คือจุดนี้ฝรั่งจะเป็นโดยโรคของเขาคือใบสีส้ม
ครับ
ค่ะแล้วจะลงผิว
อืม อ่า
ผิวก็จะเหลืองจะดำไม่ค่อยจะสวยพอใช้ตัวนี้แล้ว
ครับ
โอเคเลย ผิวจะจางจะเหลือนิดๆ ก็นั่นคือใช้แค่สามครั้ง
อืม
ถ้าเราใช้ประจำคิดว่าไม่น่าจะเป็น
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าใช้ประจำคิดว่าไม่น่าจะเป็น
อันนี้พี่แดงใช้โสมแดงกับอะมิโนเนี่ยสามหนเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
อ่าผิวฝรั่งเนี่ยจะสวย
ค่ะ ดีขึ้นกว่าเก่า
อ๋อจากจากเดิมเนี่ยผิวจะไม่สวยอย่างนี้
จากจากเดิมเคยจะเป็นพวกคังเกอร์ เป็นขี้กาก เป็นอะไรเรียกพวกเชื้อรา เนี่ย จะเป็นใบสีส้มอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วจะลามลงลูกค่ะ
อ๋ออย่างเงี้ยนะ อ๋อจะเป็นลักษณะแบบนี้
เป็นโรคประจำของเขา
อันนี้เป็นโรคประจำของเขาอันนี้คือถ้าเกิดก่อนใช้จะเป็นเยอะกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ใช้แล้วมันมันจะเยอะกว่านี้ลูกจะไม่ค่อยสวยกว่านี้
แล้วจะส่ง แล้วจะส่งผลถึงผิวด้วยผิวตรงเนี้ยนะ
แน่นอน ค่ะ ตั้งแต่ดอกช่ออ่อนเลย
อ๋อครับหลังจากใช้สมแดงแล้วไอ้โรคพวกนี้ลดลง
ลด ลดลงลดลงเยอะเลยค่ะ
อ๋อลดลงครับฉีดสามหนเองนะครับพี่แดงฉีดสามหน
ลดลงเยอะเลย
อ่ะอย่างนี้นะมันจะสวยแค่เฉพาะลูกนี้ลูกเดียวป่ะพี่แดง
ขนาดลูกนี้ไม่ค่อยจะสมบูรณ์มีสวยอีกค่ะมีสวย
อ่าดูดูพิสูจน์ตามมาตามมา
มีสวยอีก
ครับ ที่ที่เห็นเห็นนี่นะครับกล้องกล้องลองส่องดู
ค่ะ
ที่มีถุงห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อเนี่ยคือฝรั่งทั้งนั้นนะครับดกมากๆเลย
นี่ค่ะ
นะครับดกมากๆเลยเดี๋ยวมาดูนะนี่มาดูเลยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวจะหาว่าคุยนะโสมแดงเรายอดเยี่ยมมาก
นี่นะคะ เนี่ย
ครับ
ผิวเขาจะใส
อ่าอันนี้คือใกล้เก็บวันสองวันเนี่ย
ที่จะเป็นน้อยค่ะ เพราะว่าชาวสวนเราจะทิ้งมากก็คือจะเป็นแบบนี้เยอะ
อืมคือคือใช้ไม่ได้เลยราคาตกเลย
นี่จะแพ้ตรงนี้ ค่ะใช้ไม่ได้เลยราคาตกเลย
ตลาดไม่เอาเลย
ค่ะ ไม่ค่อยเอา
อ๋อ
คือคนจะตำหนิแล้วเป็นอะไรนะ เหมือนกับมะนาว
อ๋อ ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นโรคของเขาเลยประจำ
ครับ ครับเอาในส่วนอ่าเดี๋ยวพี่แดงเอามาตรงนี้หน่อยเออมาตรงนี้ครับโอ้โหดกจริงไหมพี่แดงว่าดกไหมเนี่ย
ค่ะ ดกค่ะ มันต้องแต่ก็
อ่ากล้องกล้องลองดูดูดู
แต่ต้องดกกว่านี้ เพราะว่าสายพันธุ์นี้เขาจะดก
ครับ ลองลองลองแพนแพนดูครับ
จะดกมากๆเลย
อ๋อนี่กิมจูนะ
ค่ะ
ครับกล้องตามมา
เนี่ยดูเนี่ย
ตามมาทางนี้ทางนี้
เขาจะเป็นเกือบทุกต้นนะ
คือดกมากนะจนแทบมองไม่เห็นคนถ่ายนะมามาทางนี้
คือมันจะอยู่ที่เราตัดแต่งกิ่งให้ให้แสงแดดส่องให้ทั่วพุ่มต้นถ้าปล่อยซึบแบบกิ่งแล่นมากแบบนั้นจะไม่ดกมันอยู่ที่เราด้วย
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อถ้าทึบก็จะไม่ดก
จะไม่ดก
อืม
เนี่ยค่ะ
อ่ะดูอีกสักลูกได้ไหมอ่าพี่แดง
แกะดูได้ได้ค่ะได้ได้ได้
เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันเนาะว่าจะจะสวยเฉพาะแค่ลูกเมื่อกี้นี้หรือเปล่าที่ใช้สมแดงนะเราการันตีได้ทุกลูกนะทุกผลเลยฝรั่งนะครับ นี่พี่แดงกำลังแกะ
นี่ไม่น้อยหน้าเลยนี่ขนาดใช้สามหนนะ
นี่ดู ไม่น้อยหน้าเห็นไหมครับ
ถ้าใช้เรื่อยๆจะยิ่งสวย
โอ้โห นะ ครับเนี่ยยอดเยี่ยมเลย
เนี่ย
โอ้สวยจริงๆเนาะ
ถ้าใช้เรื่อยๆจะยิ่งสวย
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับพี่แดงบอกนิดนึงเอาส่วนที่พี่มองเห็นว่าเอ่อไม่ว่าจะเรื่องของการแตกตาดอกแล้วก็เรื่องการลดการเป็นเชื้อลงเชื้อราอะไรพวกนี้นะการใช้สมแดงเนี่ยข้อดีที่พี่แดงเห็นมีอะไรบ้าง
คือพอเราพอผิวมันจะเป็นสีน้ำตาลตั้งแต่เริ่มลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะมันจะตึงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อลูกเล็ก
ถ้าไม่ใช้เนี่ยนะคะมันมันจะเริ่มจับตั้งแต่อย่างนี้เลย
ๆอืม
ไม่ใส่อย่างนี้ถ้าใส่อย่างนี้โอเคเรามั่นใจว่าโตขึ้นพอเราห่อได้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันจะสวยจะสวย
ครับ อืม อืม
จะสวยแบบเนี้ย
ครับ
เนี่ย
โอ้โหเยี่ยมเลยเนาะ
นี่ขนาดเพิ่งใช้
ครับถ้าถ้าเกษตรกรที่เลย
น่ะน่ะน่ะลูกอย่างนั้นอ่ะ
อ๋ออย่างนี้
จะเริ่มแล้วค่ะ
เนี่ยนะ
นั่นแหละ
จะห่อใช่ไหมอ๋อ
จะห่อพร้อมที่จะห่อได้แล้ว
ขนาดนี้จะเริ่มห่อห่อถุงแล้วนะครับห่อถุงพลาสติกแบบนี้
ค่ะจะต้องเด็ดให้เหลือลูกเดียว ค่ะจะต้องห่อ
ครับ ห่อเนี่ยเพื่อป้องกันพวกอะไรครับแมลงเหรอ
ค่ะเป็นพวกแมลงวันทองต่อย
อ๋อต่อย
จะทำให้ผลไม้เสีย
อ๋อ
เพราะว่าชาวไร่เราประสบปัญหาเรื่องแมลงวันทองเนี่ยมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นสวนพุทรา องุ่นลองกองอะไรเนี่ยเจอทุกสวนโดยเฉพาะฝรั่งนี่เขาชอบมาก
อืม อ๋อ ครับ
เขาชอบมากเลย
อืมแล้วทั้งหมด
ลูกหนึ่งเนี่ยฟักได้เป็นร้อยๆตัว
แมลงเนี่ยนะโอ
ค่ะเขาขายอยู่แล้วนะ
้
สามสิบสี่สิบตัวต่อหนึ่งลูก
ครับ
ถ้าเราปล่อยทิ้งเกินกาดนี้จะเพิ่มมากขึ้น
อย่างนั้นเลย
เราต้องเก็บใส่ถุงไส้ในถุงปุ๋ยมัดให้แน่นแล้วทิ้งหรือไม่ก็ลงน้ำขุดบ่อไว้
แล้วทิ้ง อ๋อแม่งก็จะกลายเป็นให้กระเพาะอืม
ค่ะไม่ให้ขยายไม่ให้เขาขยายในสวนเรามาก
ครับ เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมถามพี่แดงว่าก่อนก่อนใช้โสมแดงเนี่ยฝรั่งเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ขีด
มันสามลูกโลถั่วเฉลี่ยก็ประมาณสามลูกโลนี่ถั่วเฉลี่ยก็
สามขีดกว่า
สามขีดกว่าๆ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้คือ ก่อนก่อนใช้โสมแดง
มาตรฐานเลยค่ะก่อน
มาตรฐานทั่วไป
ก่อนที่จะใช้สมแดง
ปกติ สามลูก
อย่างเก่งอย่างมากแค่ครึ่งโลใหญ่เต็มที่เก่งเลยค่ะ
เก่งเก่งอะนะเก่งหนึ่งครึ่งครึ่งโลนะเท่ากับสองลูกกิโลแต่ว่าทั่วไปคือสามกิโลเอ้ยโทษครับสามลูกหนึ่งกิโล
ค่ะ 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 สามลูกหนึ่งกิโล
และหลังจากให้โสมแดงแล้วครับพี่แดง
โอ้โหมันแทบจะลูกละโล
แทบจะลูกละโล
แปดขีดเก้าขีด
ครับ
บางบางลูกโลกว่า ไปเจอวันนั้นโอ้โห
อืม
ฝรั่งเขามา
อืม
ที่ฟาร์มนี้ฟาร์มเล้าไก่เขามาเฮียเฮียไพรัตพามาโอ้โหเขาอุ้มขึ้นรถเลย
ครับ เห็นฝรั่งเหรอ
เขาเห็นฝรั่งโลกว่าโลสามขีดเขาบอกโอ้โหทำไมมันใหญ่อย่างนี้
อืม เอ
<laughs> เขาชอบใจอุ้มเลย
อ โอ้โห
วันนั้นเขาซื้อไปร้อยกิโลได้
ฝรั่งเรานะฝรั่งมา
อ่าเขาซื้อไปแจกค่ะไปแจกกันทั่วเลยตื่นชอบ
เหรอ ตื่นเต้นเห็นฝรั่งเราลูกใหญ่
ชอบ
โอ
เขาจะมาบ่อยเขาจะมาชอบเขาชอบรสชาติที่นี่
้
เขาบอก
อืม ครับ
ค่ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ และในส่วนอื่นล่ะครับพี่แดงที่อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนฝรั่งเหมือนกับเราเนี่ย ถ้าใช้โสมแดงเลยเนี่ยครับอ่าโดยรวมแล้วดีอย่างไรบ้างพี่แดงช่วยบอกนิดนึงได้ไหม
ช่วยบอกคือ ยามที่ฝรั่งขาด
อืม
ขาดตลาดนะคะ คือเขาจะมีช่วงพักตัว
ครับ
เหมือนกับว่าเขาดกเต็มที่แล้วเขาจะพักตัวประมาณเดือนสองเดือน
ครับ
ตอนนี้พอเราเอาโสมแดงเข้าฉีดเขาก็จะออกดอกให้เรื่อยๆ ไล่จนกระทั่งดกเต็มที่
อืม
จากที่ว่าไม่มีเก็บเลยก็จะเก็บได้ ต้นละประมาณสองกิโลสามกิโลเนี่ยเราก็จะได้ จากนั้นก็เป็นสิบโลขึ้น
อืม
นี่คือเต็มที่เขาแล้ว
อ๋อ ครับ
ต้นหนึ่งสิบโลบางครั้งต้นเดียวนั้นได้สิบห้าโล เก็บได้เลย
อืม ต้นเดียวเนี่ยนะ
ล็อกต้นเลยต้นเดียวเนี่ย
โอ้สิบห้ากิโล
ก็จะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นก็
อืม
ก็คิดดูต้นครึ่งโล เนี่ยตอนนี้จะไม่ได้สิบห้าโล
ครับ ใช่ใช่ลูก
<laughs> ลูกหนึ่ง
เนาะ
ปาเข้าไปครึ่งโลกว่าแล้วอะ
ครับแล้วก็ส่วนอื่นล่ะครับพี่แดง
ส่วนอื่นก็คือรักษา
อ่า
โรคคังเกอร์นี่ ไอ้พวกเชื้อรานี่
โรคแคนเกอร์อ๋อ
คือช่วยให้ผิวสวย ถ้าคือของเราสวยแล้วมันไปได้
อืม อืมตลาดก็ต้องการราคาก็ดีอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะราคาก็ดีไปได้
อ๋อครับ
ขาวหมวยสวยอึมคือสูตรของสวนฝรั่งที่จะต้องทำให้ได้
อ๋อ ขาว อ๋อ ครับพี่แดงบอกว่าขาวหมวยสวยอึมแล้วก็รสชาติหวาน
หมวยสวยอึมแล้วให้หวานนี่ไปได้
แล้วสมแดงช่วยได้ไหม
ช่วยได้ค่ะ
อืม
เพิ่มรสชาติขึ้น
อืม
คือเราไม่ต้องไปทุ่มยาแพงๆมาก
อืมอืม
แต่ก่อนยอมรับว่าใช้ยาแพงใช้พวกแอมเวย์อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ตอนนี้เราลดแล้ว
ครับ
เพราะว่าใช้ไปใช้ไปดูเหมือนมันจะดื้อด้าน
ครับ อืม
ไม่ค่อยจะแตกยอดมีแต่ใบ
ครับโอ้
ถ้าอย่างนี้เขาจะเปิดตาเปิดตาดอกได้เยอะ
เปิด
ฝรั่งเป็นพืชที่เรียกว่า
อืม
ถ้าอะไรไปกระตุ้นเขาให้ถูกจุดหน่อยเขาจะให้ลูกเยอะ
อืม อ
จะแตกตาเยอะ
ืม
แตกช่อเยอะ
ครับอ่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยนะพี่แดงเห็นว่าโสมแดงเนี่ยดีกว่าทุกครั้งไหม
ค่ะ ดีดีกว่าทุกครั้งค่ะ
เอ่อที่เคยใช้มา
ดีกว่า ค่ะ
พี่แดงอ่านิดนึงนะครับพี่แดงทำฝรั่งมาทั้งหมดกี่ปีแล้วนะบอกพี่น้องเกษตรกร
จริงๆแล้วทำมาตั้งแต่อายุสิบสี่
อายุสิบสี่
ค่ะ
ครับ
แล้วมาหยุดช่วงหนึ่งตอนพ่อเสียคือเราออกจากวิไลเกษตร
ตอนพ่อเสีย ครับ
แล้วก็มาเริ่มต้นที่นี่ที่นี่ก็ได้เกือบเจ็ดปีแปดปีแล้ว
ครับ เจ็ดปีเนี่ยที่ส่วนที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คือล้มจากสวนตรงนู้นมาตั้งแต่เป็นอะไรนะ
ครับ
แป้น
แป้น
ค่ะ จากแป้นแล้วก็เป็นไร้เม็ด
อ๋อฝรั่งไรเม็ดพันธุ์นะนะอ๋อ
แล้วก็มาสุดท้ายค่ะไร้เม็ดกิมไร้เม็ดพันธุ์สักกระเบือยาวๆสวยๆนั่นทำสวยบงเลย
อ๋อ อ๋อถ้าเกษตรกรจะรู้เนาะอ่า
ค่ะ จะรู้เลยไร้เม็ด
ครับแล้วก็
แล้วก็มา
กิมจูครับ
ลงที่กิมจู คิดว่าจะอยู่แค่นี้ก่อน เพราะว่ากิมจูนี่ติดตลาดคนแก่ก็กินได้
อืม ติดตลาดแล้ว ครับเยี่ยมเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับนะก็ผม
พอเลี้ยงตัวค่ะ
ใช้พอเลี้ยงตัวเนาะ
รอดเลย
เออพอเลี้ยงตัวรอดเลยแล้วรวยด้วยแล้วเลี้ยงหมูอีกตั้งเยอะนะเนี่ยนะ
<laughs>
ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พี่แดงได้ใช้โสมแดงนะครับกับฝรั่งนะฉีดมาสามหนก็เห็นเห็นความประทับใจที่พี่แดงได้เล่าให้ฟังแล้ว